สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนชาว Facebook นะจ๊ะ วันนี้ก็มาทักทายคลิป2นะสำหรับอยู่ที่ร้านเนาะ ก็ คนบอกชุดน่ารักขอบคุณนะคะที่ชม แอบแบลเวอร์นะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วอะรู้สึกเคืองๆ ดูดิสิวขึ้นอะ มีน้องทักมาในไลน์นะจ๊ะ ว่าที่ร้านมีตัวไฮไลท์แล้วก็ shading ตัวไหนเนาะพี่น้ำก็จะมาให้ดูตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้เป็นตัว shading สำหรับหน้านะคะ ทำหน้าเรียวเห็นไหมดูสีมันนี่ มีพับให้ด้วยเนาะ แต่ก็คือใช้พับมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะเราแนะนำให้ใช้แปรงนะ นี่เวลาใช้เราเขาจะปัดกันช่วงนี้ เหมือนเก็บ
คนละก้อนหรือก้อนหนึ่ง อะไรอ่ะไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ หม้อแกงให้เขาเนี่ยกินวุ้นแบบหม้อแกงหวาน
ทำให้หน้าเราดูเป็นตัววีขึ้น นี่ประมาณนี้นะแล้วตัวไฮไลท์ก็จะมีตัวนี้ค่ะ มาร์ชเมลโล่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่น้ำจะลองไลท์ดังให้ดูนะครีมสีขาว มันจะเงาเงานะนี่ทาไปอย่างนี้เลย นี่นะ แป้งตอนนี้ราคา275นะจ๊ะ แล้วก็ ไอตัวนี้ราคา250มันสามารถทาทับแป้งได้เลยนะพวกเนี้ยมัน work มากเลย กลิ่นหอมตัวนี้เป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ หน้าเราก็จะเด้งขึ้นมา ดูมีมิติเพิ่มขึ้น เอาแป้งอย่าลืมไล่ดั้งด้วย อันนี้ก็ไหลโหดไปนะดั้ง จะดูมีมิติขึ้นมานิดนึง เพราะว่าตัวสีขาวนี่มันเป็นตัวไฮไลท์ไง แล้วหอมมากเลย นี่เห็นไหมคะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะตัวเอง ก็จะมีตัวไฮไลท์ตัวนี้นะคะ กับตัว shading ตัวเมื่อกี้ สองตัวนี้นะจ๊ะ พี่นาก็มารีวิวให้ดูนะ ที่นี่ shading กับไฮไลท์น้อยอ่ะ ไม่ค่อยมีตัวแต่งหน้าเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ ก็ใกล้จะปิดร้านแล้วแหละ ว่างก็เลย มา ทำคลิปให้น้องๆดูกันเนาะ โอเค วันนี้ไปเที่ยวไหนระวังตัวด้วยนะจ๊ะ พี่น้ำไม่รู้ ไม่คงไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ย กลับบ้านนอนดีกว่า โอเค ไปแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย